ดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pee Team Humyai เอ็นวิวมู วันนี้มากับ เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้เราอยู่ในเกม Best Truck ไทย Best Trucker 2 นะครับ เสียงจะแปลกอะไรเบอร์นั้น วันนี้พี่ก็จะมาเล่น Best Truck 2 นะครับ นี่ รถพี่มีหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งเป็นพี่เพิ่มด้วย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเพชรเพิ่ม นี่ กดดูโฆษณาได้2เพชร นี่นะ2เพชร ตอนนี้มีตั้งอยู่ 26,000 แล้ว แต่เพิ่มเติมคือมีรถคันใหม่เข้ามา นี่น้องเฟรน น้องเฟรน718 VDO S4 รถแท็กเตอร์ที่แรงที่สุด พี่เอาไปแต่งมาหมดแล้ว โอเค ทุกอย่างไม่มีพังนะ นี่แต่งหมดแล้ว นี่ พละกำลังก็ใส่ ท่อก็ใส่ autopilot กับเกียร์ออโต้ก็ใส่ all wheel ก็ใส่ ล้อใหม่ก็ใส่ ถังน้ำมัน ใหม่ก็ใส่ไปด้วย โห อะไรจะเยอะขนาดนั้น วันนี้เราจะเอารถอะไรไปดี เอาเจ้าแมน เอาเจ้าแมน TGH ไปดีกว่า อย่าไปดีทำไม แป๊บหนึ่ง ขอหา ก่อน วันนี้จะขับรถน้ำมันไปส่งของ นี่รถน้ำมันเปิดเพลงต่อเลย โอเค เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนเลย สตาร์ทรถเสร็จก็กด autopilot พร้อมเกียร์4เลย โอเค ขึ้นเขาไป โควิดเป็นพิษชีวิตติดลบ คู่หูเลิกคบจนบอกไม่ยอม อีแม่ก็เอื้อใส่เตล่างถวยซึ่งหัวใจคิดเพื่อคิดเป็นตาหน้าผู้สาววัยพอสิเลือกพิเศษมันเกิดทั้งที่อยากมีพี่พศ ขอดูพี่พศก่อน พี่พศ พี่พศเฮ้ย ฮุกอัง อูเอาเอาเอา เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มินิอุซี่ปืนใหม่ยิงตัวแตก
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีวันเสาร์ที่แสน
ไม่ต้องมาสวัสดีเลย ชอบใช้โปร
สดใส เมื่อวานนี้ไม่เจอกันวันหนึ่งใช่ไหมก็ต้องสวัสดีย้อนหลังด้วยนะฮะ <laughs> มีมารยาทมากมีสวัสดีย้อนหลัง เมื่อวานวันศุกร์เอากระปุกมาใส่กระเป๋า วันนี้วันเสาร์ก็เอากระเป๋ามาใส่กระปุกนะครับ
เออใช่
วันนี้ก็ตามสัญญามาดูรีวิวปืนใหม่กันมินิอูซี่นั่นเอง น้ำหนักเบา
หาง่ายสะดวกแต่วิ่งเร็วแต่ความรุนแรงให้ระดับหนึ่ง ให้ระดับเกรด A บวกนั่นเอง ไหน นี่ Play Plus Free Fire กดดูก่อน
สำหรับวันนี้นะครับไม่รู้ใครเอา ID ผมไปกรอกในกิจกรรมตามกลับมาอีกแล้ว
หมัดอันไหนอ่ะ
น่ารักมากๆ น่าจะเป็นน้องๆคนดูแถวๆนี้เนี่ยแหละนะกรอกไปทั้งหมด 7 คนนะครับ คาเดเซียแพรวพราวโดดเด่นทุกปาร์ตี้ อ้าวเลยนะ รอบนี้แพงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าของรางวัลในตู้เนี่ย มันมีแต่ชุดทั้งนั้นเลย
ใส่หมัดดนตรีเกรียนผู้เล่นใหม่ไม่ชอบเลยพี่โค้ด
สวัสดีครับวันนี้พามาดูกิจกรรมใหม่ skin หมัดดนตรีครบรอบ 4 ปี
นิสัยไม่ดี
Free Fire ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่หมัดใหม่เพียงอย่างเดียว ยังมี skin มีดอันใหม่มาในกิจกรรมเดียวกันอีกด้วยนะฮะ แม่ต้องบอกว่าช่วงนี้ skin หมัดมาถี่เหลือเกินนะครับ ตกเดือนละ1
10,000 บาท
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาดูปืนใหม่กระบอกล่าสุดที่ต้องบอกว่าสามารถสับได้เร็วที่สุดใน Free Fire ครับ นี่สับหนึ่งสับ
สองสับสามสับสี่คนละสับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์นะ
ตายอย่างมีสเต็ป
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็
ปืนยิงยุง
AN94 Ruby Bright damage บวก2เจาะเกราะบวก1ลบเจาะเกราะ1ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
บวกเจาะเกาะแต่ลบเจาะเกาะทำ
จะเป็นคลิปสุดท้ายของอีเวนต์4 สัป
แล้วจะ
วันนี้นะครับพามาดูของใหม่ที่ผมยังไม่ได้รีวิว
สรุปจะบวกหรือจะลบเนี่ย
ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วแหละ จนบางคนอาจจะคิดว่ามันกลาย
เป็นของเก่าไปแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสุดท้ายของอีเวนต์4สัตว์เทพแล้วนะ ซึ่งผมก็จะ
นี่หมัดยงชุนโอ้ my god 6 นาทีแล้ว
สัตว์เทพกำเนิดใหม่ในร่างของกระเป๋านี่ปีก100เพชรครั้งแรก 9 เสียงมังกรทะลวงลมอ่ะ หมัดแต่ละอันใน Free Fire เสียงต่างไม่เหมือนกันนะครับ
ขี้แตก
อย่างเช่นหมัดไซตามะอันเก่าเวลาชกนี่ก็จะมีแบบตุ๊บๆ เล่นและเส้นเรื่องต่างๆก็จะได้อีก3และสำรวจการผจญภัยกับพันธมิตรเก่าและใหม่ได้ใน
เอ้า ไม่
นี่นะครับ รูปแบบเกมก็จะเป็นแบบ Open World นะในโลกนอกเรื่องนี้เราสามารถออกสำรวจ
ไอ้ซัด เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะรถพัง
นี่ดูพวกชุดเครื่องแต่งกายนะอย่างเช่นชุด
โอ้ my god พัน
นะคือมีเยอะมาก
สอง
สายแต่งตัวน่าจะถูกใจเกมนี้แน่นอนแต่งกันได้แบบว่าตาม
โอ้ย
กันเลยทีเดียวนะฮะและที่เจ๋งสุดคือเกมนี้ไม่มีระบบร้านค้าทางการในเกมนะครับแม่เรียกได้ว่า
เฮ้ย ตกใจ
free to win เอาใจสายฟรีอย่างแท้จริง
โอเค
ผู้เล่นสามารถไปหาของฟาร์มของมาขายได้แบบอิสระเลยนะฮะ
SPD อูไฮโนหนึ่ง
และยังมีระบบสกุลเงินทั้ง 3 ในเกมที่จะช่วยทำให้การซื้อขายมีเสถียรภาพมากขึ้นและลดอัตราเงินเฟ้อลงอีกด้วยนะครับแม่ภาพมันก็ยังสวยน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งในสไตล์
โอเค SPD ประจนภัย
Ragnarok เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีมุมมองอิสระ3มิติมากขึ้นนะครับกิจกรรมพิเศษ part
เฮ้ย โอเคซ่อมรถเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขนต่อ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่อง SPD นะวันนี้ผมจะมาทำภารกิจ
วันนี้จะถึงไหมเนี่ย
โคตรของโคตรโคตรโหดโหดโหดที่สุดเลยไม่เคยคิดจะทำภารกิจนี้มาก่อน
ครับ อันนี้ก็เป็น part แรก
เราจะไปพิชิตยอดภูทับเบิกด้วยสกูตเตอร์ล้อเดียวอุ้ย
นะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ
เอาจริงเหรอวะเอาจริงเขาบอกว่าขึ้นยอดภูทับเบิกมีทั้งหมด
กดแปลก่อน 111 โค้ง
111โค้งผมไปคัดตัวจี๊ดมา
ตัวจี๊ดมา เฮ้ย MVP ที่แล้วนี่หว่าเนี่ย
MVP
วันนี้ถึงกับล้มมาเลย
เอ้าทำไมอะพี่เพียว
ก็มีน้องๆนะครับทางบ้านบอกว่าไอ้ช่องพี่ไฟทำแจกอย่างเดียวดิทำเที่ยวบ้างคิดถึงคลิปเก่าๆที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยกลับมาทำคลิปแบบไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเที่ยวก็
หมดตัวครับ
ตัวครับ หมดตัวหมดวันนี้ใครล้มเยอะที่สุด SPD ให้ MVP
โอ้ยแบงค์จับมันล้มสักที
คุ้มกูหรอกแขน อะไรวะเดี๋ยวนึงแผลละหมื่น
แสนละหมื่น
หักละแสน
หักละแสน
ขาดละพันครับวันนี้
โอ้โห
ให้เพื่อนๆอ่ะฝึกล้อเดียวแต่บอกเลยทั้งสตู20กว่าคนมีผู้รอดชีวิตอยู่แค่3คนที่ขับล้อเดียวได้1 2 3อ่ะเดี๋ยวเรา test เป็นวงกลมนะโอเคนะ
อ่า
ไปเข้าดิ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คันมาแล้วเหรอวะถามจริง
ไอ้แบงค์
นี่คันแล้วเหรอวะ
ที่เราซ้อมกันมาจะไม่ได้เหรอเขาบอกว่าล้อเดียวต้องฝึกเล่นประมาณเดือนถึง2เดือนนะถึงจะอนุญาตให้ขึ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมซ้อมมันแค่2วัน3วันอะไรเงี้ยแต่ก็จะขึ้นนะครับทำไมอ่ะใครห้ามอ่ะ
เออ
เงี้ยว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เงี้ยวเงี้ยว
เราเอาอะไรมามั่นใจว่าแค่เราฝึกแค่นี้มึงจะขึ้นภูทับเบิกเหรอ
อย่างเท่เลย
เห็นไหมครับตอนนั้นพวกพี่ขับวนกันได้3คนเราเริ่มขึ้นกันเลยดีกว่าเขาบอกคลิปนี้ครับความสนุกมันอยู่ที่ข้างทางว่าเราแบบ
จะลงไปคุก
ความสนุกมันอยู่ที่ระหว่างทางไหมเหรอ
ไม่ใช่เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะขับไปเราก็จะมีการพูดไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะจนถึ
เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะ
งยอดของมันนะ แล้วก็คอนเซปต์การเที่ยวของเราครับไม่โหดไม่ไปไม่เจ็บไม่ไปแล้วก็ทางธรรมดาไม่ไป
เพราะเราไม่ใช่คนธรรมดาใช่ครับเพราะเราเป็นวิปริต
โอเค โอ้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ดูที่จะรอดไว้ 3 คันเนี้ย
กว่าจะถึงน้ำมันหมดพอดีเอ้าถึงแล้ว
ขอบอกครับสกู
โอเค
ตเตอร์นี้ผมซื้อมาทั้งหมด4คันนะ คันละประมาณ65,000ตัวนี้มันดีกว่าดูมันมีโค้งเห็นไหม
โอ้ยเบรก
มันลงทางวิบากได้
ถามว่าได้ใช้ไหม
โอ้โคตรเท่อะดูดิ
นะ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆของเราอะด้านหลังก็จะขับสกูตเตอร์ตามไปเป็นหน่วย support นะครับผมเนี่ยสกูตเตอร์ผมซื้อจากร้าน e-view รัชดานะผม ดู
อ่า
ทุกคันเลย
ก็ซื้อตั้งแต่ร้านเขาเป็นห้องเล็กๆอ่ะล่าสุดซื้อบ้านใหญ่กว่ามึงอีก
ซื้อบ้านใหญ่กว่าเมืองอีก
แล้วเราซื้อมาทั้งหมด4 คันหมดไป
เฮ้ยเมืองอีก
250,000แต่ว่าเป็นคนน้ำใจงามอยากให้เพื่อนเล่นด้วยก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะพี่แบงค์เขาแค่ยืมมา2คัน
อ่าดูปึ๊บเอ้
ทางรถ
ไอ้เหี้ยนี่จะมูโซ่
ผมกับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวไปใส่อุปกรณ์ safety ก่อนขึ้นเขานะไปลุย
เดี๋ยวพี่จะว้าไปละกันเพราะ ว่าถ้าเกิดขับไปน้ำมันหมดพอดี
เห็นพวกผมติดตลกอะไรกันนี้นะก็แค่พูดเล่นให้เป็นสีสันเลยความจริงเราก็จริงจัง
ตายแล้ว
ใช่
เราจะแบบไม่ให้เพื่อนบาดเจ็บอะไรขอให้พี่ช้างและเพื่อนๆชาวสกูตเตอร์ล้อเดียวและสอง้ล้อขึ้นลงอย่างปลอดภัย
โอ ตังเพิ่มมาที่ ละ200กว่า ราคามันแรงขนาดนั้นเลยโอ้แพงจัด โอ้ยจะ17,000แล้วจะ17,000แล้ว ไป17,000แล้ว ให้ความจริงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้นะ เราเริ่มเดินทางสู่ ยอดภูทับเบิกแล้วฝนไม่เป็นใจเลย เฮ้ยชาว สวัสดีครับดีครับ
สวัสดีสวัสดี โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ชาวสองล้อมอง ตอนผมมาผมดูรีวิวเขาบอกโหดจัดเห็นรถแบบว่าแหกโค้งมาหลายคันมากรถที่ไม่เซียนนะไม่ใช่เจ้าของพื้นที่หน้าฝนเลย
เกม อะไรวะ เกม Best
และไอ้พวกสองคนนั้นมันขับเซียนกับผมอะประเด็น
Trucker
แม่งไม่รอด้วย
2 นะครับ
เฮ้ยรอกูก่อน
เป็นไงบ้าง
ถ้าเกิดใครชอบ
รู้สึกว่าเวลาเร็วๆนะ
ติดตาม TikTok ซะ
มันสั่นซ้ายซ้ายขวาขวาอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เออไม่เหมือนเลยทางมันขึ้นเขาเนี่ย
พี่จะเอาคลิปนี้ไป ลง TikTok แต่
เพื่อนเพื่อน
ตั
ไอ้พวกล้อเดียวทิ้งเพื่อน
ดต่อ ด้วย CapCut เดี๋ยวพี่จะพาไปดู
เฮ้ยรอกูก่อนเดี๋ยวมึงหันมาดูกูด้วยนะ กูอะช้ากูอะไวไม่ได้ไอ้เครื่องนี้มันจะถ้าลงเนินมันจะนี่
แป๊บหนึ่ง นี่กด ดูเลย
โค้งแรกของ111 โค้ง
11 โค้ง
เว้ยไปลงข้างทาง
เฮ้ยคนเขาทำอะไรอ่ะ บีบตูดชินจังสิวแตกเลย ว้าว
ไม่ใช่
เนี่ยรู้สึกล้อกูมันโยกโยกซ้ายขวา
ไ
ข้างหลังนะรถมา
อะไรหนึ่งอ่ะ
รถมาหลังนะเฮ้ยโคตรเท่เลย ว้าว
ไอ้เจ๊ดูขากูดิ
เออเห็นแล้ว
เฮ้ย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 
เออมันมาสายวะไปมันมีไฟด้วยนะ
เดี๋ยวนี่
เพียวรู้สึกเป็นไงบ้างวะ
โอ้โห TikTok ใหม่มีผู้ติดตาม10
จริงเหรอ
คนเองกดติดตามให้หน่อยเถิด
เป็นไปได้
อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆเดี๋ยว
เราอาจจะพักผ่อนน้อย
โอ้นี่เขาเรียกว่ากระถายแยกร่างนะ มันมา
มันหนักมันหนักมันหนัก โอ้สวยอ่ะ ว้าว
นี่มันคือเอฟเฟกต์นี้เลย
โอ้โห ดูทางขึ้นดิครับคุณผู้ชม
นี่ มันชื่อว่าเพลงเปลินฤดู นี่ ใครอยากทำคลิปก็ โหลด CapCut มาแล้วก็เขียนว่า ถ้าเกิดอยาก ได้เอฟเฟกต์เพลงเพลินฤดู
เราซ้อม
ก็
นี่คือแหกอะ
กดมาเฮ้ยเพลง
คือมันสายใช่ปะขับไปเรื่อยๆเหมือนมันสาย
หาเที่ยวดิ อันนี้คือโปรล้อเดียวนะ
ฤดี เพจ
คือตอนที่ไปขึ้นอีต่องอ่ะเจ้าของร้านอ่ะงง
Hi you know
แต่ว่าเรา
ทายโบกมือทักทาย
หมอกมันทัชยอดเขา
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลย
เกม
ลุย
Best Trucker 2 ถ้าเกิดใครอยากโหลดมาเล่น นี่
เท่ว่ะ
พิมพ์
โปรเพียวบอกว่าไม่เหมือนคันเก่าผมรีวิวจากผู้ใช้โดยตรง
คำว่า B ก็เจอ
หรือว่าเรายังไม่ชินก็ไม่รู้นะคือตอนซ้อมนี่เซียนกันมากนะ
พิมพ์คำว่า B ก็เจอแล้วนี่กด B
ขึ้นเขาลงเนินหน้าบ้านขับขึ้นลูกระนาดแบบกระแทก
ใช่ไหมไม่ใช่ เขียนคำ
แรงๆไม่สน
ว่า base
เครื่องใครละโอ้ยเฮียเฮีย
ก็เจอแล้ว
อาจจะมีคำหยาบบ้างนะพูดตามอุทานเวลาเครื่องมันสั่น
นี่เขียนคำว่า base ก็เจอ best truck
ผมไม่กลัวล้มไม่ต่างกับ
กับ best truck light แล้ว
คนอื่น เฮ้ยเห็นหมอกยังเพื่อน
กดเข้าไป นี่ กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ตัวเกม
สวยมาก
แล้วก็
วันนี้นะเราเลือกที่จะมาออกทริปกันตอนกลางคืน
กดไปที่ตัวแบรนด์ของเกมนี้
มันไม่ค่อยมีรถ
กดไปที่ตัวแบรนด์ของเกมนี่นี่มัน
ถ้าเป็นแบบเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยคงรถติดอ่ะอันนี้ยังไม่ถึงตรงส่วนชันนะอันนี้มันจะเป็นส่วนแบบว่าเขาเรียกว่าตีนเขา
แบรนด์ชื่อว่า Polo Scan
ข้างหน้าโค้งหักศอก
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หักศอกหักศอก
บ๊ายบาย
โอ้